วันนี้เราก็จะมา เช็ดกระจกแบบง่ายๆกันนะคะ ด้วยทิชชู่เปียก poomsoft นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้เลยนะคะ กระจกเราใช้ทุกวันนะคะ ก็จะมีคราบเนาะคราบยาสีฟันน้ำลายอะไรแบบนี้ค่ะ นี่การก็เช็ดแค่นี้เลย นี่เลย เสร็จแล้ว แล้วก็เราก็จะเช็ดด้วยทิชชู่แห้งนะคะ นี่เลยเป็นทิชชู่แบบแขวนผนังที่เวลาเราดึงก็จะแบบนี้เลยปื้บออกมาแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมสะดวกมากค่ะ แล้วก็ไม่มีฝุ่นด้วยนะคะทุกคน นี่เรามาเช็ดให้ดูนี่กล้องกล้องที่เราถ่ายตอนนี้เป็นกล้องของ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะคะ ปื๊บนี่เลยเช็ดเข้าไปปื๊บปื๊บ กระจกก็จะใสๆแล้วไม่ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดกระจกก็ได้ค่ะแบบแค่ใช้ในแค่เราส่องคนเดียวเนาะ ไม่ใช่สิเราส่องกันในบ้านก็ไม่ต้องถึงต้องกรีดกระจกก็ได้ แค่ แค่เช็ดเขา